สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาพูดคุยกันต่อนะครับก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการปะทะกันครับระหว่างอินเดียและปากีสถาน ถึงแม้ว่าอเมริกานะครับก็ต้องการจะเข้ามาเป็นคนกลางเพื่อต้องการไกล่เกลี่ยให้ยุติเรื่องของการสู้รบไปก่อน แต่ปรากฏว่าทหารที่มาจากทั้งสองฝ่ายครับมันยังอารมณ์ค้างกันอยู่ ที่ต้องการจะบ่งบอกว่าไอ้ของเขาเนี่ยก็ได้รับความเสียหายไปเยอะ ยังไม่คุ้มทุนเลยยังไงก็ต้องเอาให้มันคืนทุนก่อนนะ ก็เลยต้องมีการเปิดฉากนะครับซันโวใส่กันไป แล้วก็ซันโวใส่กันมานะครับ ก็เรียกได้ว่าในงานนี้ครับเริ่มที่จะมีการงัดอาวุธหนักเนี่ยนะฮะเข้ามาเล่นงานแล้ว ส่วนเครื่องบินขับไล่ก็ยังคงบริการต่อไปนะฮะไม่ได้นิ่งแต่ว่าบริการที่มันเพิ่มขึ้นก็คือว่ามันเริ่มที่จะมีการใช้พวกระบบขีปนาวุธ พื้นสู่พื้น หรือแม้แต่ ปืนใหญ่นะฮะซันโวเข้าใส่กัน ทีนี้ในฝั่งของอินเดียเนี่ยได้มีการออกโรงเคมก่อนเลยฮะ ว่าได้มีการใช้เครื่องบินขับไล่แบบดัสโซ ลาฟานที่มาจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีการติดตั้งขีปนาวุธ Scalp EG แล้วก็มีการบุกเข้าไปเล่นงานนะครับระบบป้องกันภัยอากาศขั้นเทพของปากีสถานนั่นก็คือระบบป้องกันภัยอากาศในตระกูล เอส คิว ทั้งหลายฮะที่บอกว่ามันน่าจะดีที่สุดแหละที่ปากีสถานเนี่ยนะครับเขาก็มีการซื้อไป แต่ว่าระบบนี้นะฮะมันก็จะมีความสามารถที่จะทำการสอยเป้าหมายในวงรัศมี ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ทางฝั่งอินเดียก็บอกว่าเขาสามารถที่จะไปเล่นงานระบบป้องกันภัยอากาศของปากีสถาน พังนะฮะไปหลายชุดเลย ตั้งแต่ เอส คิว ไล่เลียงไปจนถึงระบบป้องกันภัยอากาศที่ สร้างขึ้นมาเองครับภายในประเทศเนี่ยพังไปเยอะ สื่ออินเดียก็ต้องการจะบ่งบอกว่าระบบป้องกันภัยอากาศของปากีสถานนั้นมันเริ่มที่จะอ่อนแอลงไปแล้วครับเพราะว่าอินเดียเนี่ยได้มีการใช้อาวุธไฮเทคเล่นงานไปซะเยอะ อาวุธไฮเทคก็มาจากเครื่องบินซูสามสิบนะครับที่ได้มีการปล่อย missile ในตระกูล เค เอส มันจะมีการติดตั้งพวกระบบค้นหาคล้ายๆกับ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ฮาร์ม เนี่ยนะครับ มุ่งเน้นนะฮะก็คือการเข้าไปเล่นงานพวกเรดาร์ของระบบป้องกันภัยอากาศ เมื่อใดก็ตามแต่ฮะที่เรดาร์เนี่ยมันมีการส่งเป็นสัญญาณ คลื่นแม่เหล็กออกมา ขีปนาวุธที่ซูสามสิบของอินเดียนะครับมีการติดตั้งเข้ามาเนี่ยนะฮะมันก็วิ่งไปตามแหล่งปล่อยสัญญาณเรดาร์นะฮะของฝั่งปากีสถานเนี่ยก็ชนเป้าด้วยความแม่นยำเน้นเรดาร์ฮะมาจากซูสามสิบ ส่วนดัสโซลาฟาเนี่ยก็คือการติดตั้ง Scalp EG มีเรื่องของลูกปลายฮะเป็นลักษณะการแตกกระจาย สามารถเข้าไปเล่นงานเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะกลุ่มระบบป้องกันภัยอากาศ สื่ออินเดียก็ต้องการจะเคลมถึงเรื่องนี้ฮะปล่อย Scalp EG ไปเล่นงานกลุ่มระบบป้องกันภัยอากาศ ก็คือแท่นปล่อยขีปนาวุธทั้งหลาย วิธีการที่อินเดียเล่นกับปากีสถานเนี่ยเหมือนกับวิธีการที่ยูเครนนะครับนำมาเล่นกับในฝั่งรัสเซียก็คือพุ่งเป้าไปที่ระบบป้องกันภัยอากาศก่อน ให้มันเสื่อมสภาพหรือว่าให้มันกลายเป็นศูนย์ให้ได้ ทีนี้เมื่อมันกลายเป็นเสื่อมสภาพหรือว่ากลายเป็นศูนย์เนี่ยง่ายฮะก็จะกลายเป็นเป้านิ่งแหละ ไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศ ทีนี้ก็จะจิ้มตรงไหนก็ได้ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปฮะที่บ่งบอกว่าอินเดียนั้นไปสร้างความเสียหายให้แก่ระบบป้องกันภัยอากาศของปากีสถาน แต่ว่าในขณะเดียวกันนะฮะปากีสถานเนี่ยเขาก็เคลมเหมือนกันว่า เขาก็ไปเล่นงานระบบ เอส สี่ร้อย จากรัสเซีย ทีนี้แหล่งข่าวเนี่ยนะครับมันก็มาจากสองแหล่ง แหล่งแรกก็บอกว่าปากีสถานนั้นได้มีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง แต่ยังไม่ถึงระดับไฮเปอร์โซนิกนะฮะ เป็นระดับที่เรียกว่าซูเปอร์โซนิกอ่ะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดห้า มัค ติดตั้งขีปนาวุธ เอส ดี หนึ่ง เอ ฮะ ไปบนเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder แล้วก็บินบุกนะฮะ ปล่อยขีปนาวุธในพิสัย สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ พุ่งตรงไปยังระบบป้องกันภัยอากาศ จนทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างเหมือนกัน นี่ก็เป็นแหล่งข่าวแรก แหล่งข่าวที่สองก็บอกว่า การทำลายระบบ เอส สี่ร้อย นั้นมันเกิดจากพวกระบบอาวุธทางบก เช่น การใช้เรื่องของปืนใหญ่ เอส เอส หนึ่งห้า ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ก็ซันโบนะครับไปยังฝั่งนู้น จนทำให้เกิดความเสียหาย นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการผสมผสานด้วยระบบจรวดขั้นสูงที่ปากีสถานมี ก็คือฟาเตหนึ่งและฟาเตสองติดตั้งบนรถล้อยาง แปดคูณแปด ฮะ ก็ซันโวเข้ามาโจมตีพื้นที่นะฮะหลายแห่ง หนึ่งในความเสียหายก็คือระบบ เอส สี่ร้อย ฮะ ที่ปากีสถานเนี่ยเขาก็ต้องการจะสื่อว่ามันสามารถมาสร้างความเสียหายให้แก่อินเดีย เอาเป็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็มีการเคลมว่าสามารถไปเล่นงานระบบป้องกันภัยอากาศ High End ในแต่ละฝั่ง อินเดียไปเล่นงาน เอส คิว เก้า ของปากีสถาน ปากีสถานเล่นงาน เอส สี่ร้อย แต่ก็ต้องดูเรื่องของหลักฐานนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะต้องมีหลักฐานปรากฏสินะฮะ บอกว่า เอส สี่ร้อย พังก็ต้องมีรูป เอส สี่ร้อย พัง บอกว่า เอส คิว เก้า พังก็ต้องมีรูป เอส คิว เก้า พัง แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังไม่ได้มีการเผยแพร่หลักฐาน ที่บ่งบอกว่าระบบป้องกันภัยอากาศทั้งสองแบบนั้นมันพังนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็เอามันไปสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ส่วนอีก สี่สิบ เนี่ยรอไว้มีหลักฐานค่อย มีการนำมาเสนอ แล้วก็จะได้มีความเชื่อมั่นกันต่อไปว่าอ้อ ฝั่งนี้ทำสำเร็จแล้ว ฝั่งโน้นทำสำเร็จแล้วครับ